ไอ้มองเฮ้ยปล่อยปล่อยผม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 
ข้ามนะเล็กไปได้ไงเนาะ
เอาแล้วนะเอาเลยเอาเลยลงลง
เคลียร์
สวัสดีครับนานาสมาชิก
ตอโตเบลเลอร์เลยไม่ตัดออก
นักตกปลาทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเรามาเขื่อนนฤบดินจินดานะครับ หรือเขื่อนห้วยสมงนะครับ วันนี้เรามา กันสองทีมงานนะครับ วันนี้มีทีมงานน้าข้างๆครับ มาจาก ปราจีนกันนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณเก้าโมงนะครับ นี่ครับที่พักเรา
ตุบดิตุบ
อ่ะครับ ตอนนี้ กำลังเข้านะครับ ตัวหนึ่ง อ่าตอนนี้มีปลาเข้าต่อนะครับ ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวไต่เอาเอาเรือออก มองใจเย็นมอง
หมวกให้ดิ หมวกให้ดิ
ครับตอนนี้ต้องเอาเรือลงไปเอานะครับ เราเข้าต่อ เวลาประมาณ เที่ยงตรงนะครับ ตอนนี้ นี่แหละติกอนี่แหละ
เนี่ยตัวใกล้ๆเนี่ย แรกเป็นตัวเล็ก
เรียบร้อยครับ
ออกแรก
ไม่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 ลึกเท่าไหร่นะ
โอเค นะครับ นะครับปานมองครับ ประเด็จศึกไปแล้วหนึ่งครับ ทีนี้ไซส์เป็ด
ถ่ายเสยขึ้นข้างล่างให้เห็นท้องอ่ะ พี่โอม เออ
ผม
ไม่พี่โอมาก้มพี่โอมาก้มแล้วถ่าย
ก้ม หน้าโอม
เออแล้ว แล้วเดินปึ๊บถ่าย คลิปนี้ครับ เป็นเบ็ดของผมนะครับ ตัวที่แต้มที่สองของทีมงานเรานะครับ ไซส์มีเบาเลยนะครับผม
ได้พอได้ครับพอได้อยู่
โอเคครับผม เราชมตัวต่อไปครับ
ครับผมมาเรื่อยๆครับ
ต่อไปครับ
สวยสวยครับภาพสวยมากเลยได้วิดีโอนะ
มองไอ้มอง
เฮ้ย
ปล่อยปล่อยผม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 
ได้วิดีโอ
ถ่ายถ่ายวิดีโอปล่อยตัวเมื่อกี้มั้ง
ห่วงวิดีโอหรือห่วงปลา
อยู่ไหม
ยังยัง
นี่เหมือนกัน
ปล่อยผม
ไปผม
ของเดินหนี
แล้วทีแรกทีแรกไอ้ตอนก่อนเนี่ยเว้ยใครก็เอาไปเลยเด้อวะ
อ๋อตั้งวิดีโอด้วยได้ด้วย
ตั้งไว้แล้วเรียบร้อย
ใจว่าอยู่ป่ะนะ
เจอช็อตเจอช็อต
มันเหมือนปึ๊ดไปแต่ที่สะดุดอ่ะ
ตามมา
ต่อเอออยู่อยู่เว้ยอยู่อยู่อยู่
เรื่อง
พี่โอมเอา
ตามกติกาที่ตกลงกันหนึ่งกลม
พี่โอม
ไม่เกี่ยวกับที่สรุป
ปล่อยผมปล่อยผม
ตามกติกาที่
นะครับผมตอนนี้กดแล้วครับอีกตัวหนึงครับ ต่อเนื่องครับจากของน้าข้างๆนะครับ
ปลากินดิน
กดสวยลูก
ลุยน้ำ
สวยมาก
เปิดหวานไม่หน่อย
เอาเอาเอาลงต่อด้วย
ไปแล้ว
ใจ
ขาด
มาแล้ว
สามสิบสามสิบไทยลิ้นเนี่ยไม่อยู่อ่ะ
สามสิบไม่อยู่นะครับ
เนาะ
ไม่อยู่นะ
ไม่อยู่ครับ
ไม่อยู่ไม่อยู่
มันใหญ่จริงๆนะ
ดึงจนแบบว่าจนขั้นนุ่ม
ขนาดห้าสิบยังระเบิด สายห้าสิบสายห้าสิบไม่ใช่ว่านี้นะ เปลี่ยนเสร็จแล้วปั้นปั้นตีกินเลย กระชากทีสองทีระเบิดเลย
บึ้มเลย
ขาดทีนึงเพี้ย แล้วขาดขาดช่วงปลาโดดลอยน้ำพอดีอ่ะ
มันมัดเลย
ฮะ
ศัตรูไม่จะเป็นลูกทรายอยู่ไป
ข้ามมาเล็กไปได้ไงเนาะ
เอาหมดแล้วนะเอาเลยเอาเลยปืนเลยโอ้ยเออต่อต่อถอยถอยถอยต่อหน้าต่อตาจะโดนอย่างนี้ แหม
ลอยแล้วลอยแล้ว
ฝั่งนี้มาอยู่กับเบ็ดนี้ เดี๋ยวก็วิ่งไม่ทัน
แน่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 
ข้ามเขตแล้ว
แน่
ต้องรีบอ่ะ
น้องเต้อยู่ไหนแน่
รีบเลย
บ้างอยู่สแตนมันบ้าง
เฮ้ยปลาขึ้นมา
เออ
กูลงเรือเดียวเลย
อยู่ว่างยังบุกรุกหน้าบ้านผู้อื่นต้องโดนยังไง
กินได้แล้วขนาดนั้นอ่ะ
ทันทันทัน
โอ้ยแม่งลุกลักอยู่เลยมองไม่
มาเลยมาเลยมาเลย
มาเลยมาเลย
เนี่ยยกของเนี่ยเนี่ยละมาละมาละเป็นจังหวะ เนี่ยยกยกข้ามเหมือนเนี่ยเนี่ย
เบิร์ดยกข้าม
แน่นอนแน่นอน
เหมือนเดิม เข้า ได้เลย
ค้างค้าง
เยอะมาก
ครับมันเดินลงมาเลยจะได้จะได้ล้าง
สาม
ถ่ายวิดีโอดิโหไม่ถ่ายไม่
ถามยัง
โทรศัพท์ไหนวะ
นู่นไงถามไม่เสีย
ไหน
เหยื่อทั้งเดียวกับน้าเบสหรือเปล่าคุณ
โทรศัพท์ผมอ่ะ
อยู่รุ่นเปล่าเอามาเปล่า นั่น
โอ้ยผมเรือเข้ามาใส่ผมน้ำจะตามไปเลย
ครับเดียว หัวที่สาม ก่อนมืดครับ ต้องลงไปเช้าอีก เรื่อยๆนะครับเรื่อยๆครับ ฝั่งนี้ตีไม่ถึงนะครับไม่เกินห้านาที อยู่ในน้ำครับตอนนี้
ทานได้มาเนี่ยต้องเดินมาอยู่อยู่ตรงเนี้ย
ต่อเยอะมาก
ถ้ามาลอย ก็ปลาตัวมันใหญ่
หนีไปครับ
ว้าว สำเร็จ ต่อหน้าต่อตาพอดีเลยคุณเดี๋ยวไม่ทันต่อหน้าต่อตาผมก็เอานี่ไปนั่งนู่นเลยคุณ
ไข่เต็มท้องอ่ะตัวนี้
ไปนั่งข้างนู่นเลย
ดูดูนะต่อหน้าต่อตา
ไข่ ไข่ครับ เดี๋ยวตัวนี้เวิร์กก็จะปล่อยนะ จะปล่อย ปล่อยนะครับ โอ้โหโคตรพ่อโคตรแม่ปลา เมื่อกี้เอ็มสี่สิบปอนด์ไม่อยู่ครับขาด ถ่ายรูปครับตัวนี้ แปด
เมมเต็ม
ว่าแล้วมันมันมันนึกตัดออกวะ
นู่นไปหากล้องนู่น
โอเคครับผมมาแล้วครับตัวที่สามของเรานะครับ แต้มที่สองผมนะครับ เมื่อกี้น้าหมองทำขาดไปนะครับ ติดต่อ โอเคครับผม ใหญ่ครับตัวนี้ โอเคครับ
ต้องลงไปเอาในน้ำอีกแล้ว นี่กดสวยมาก ขึ้นน้ำครับกดแล้วไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
อุ้ยโอ้โหไปจนได้
ไปแล้ว เออบนบนบนลงลง โอ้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  เออบนบนบนลงลง โอ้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 ลง โอ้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 
เบาเบาเบา ถอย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 
เบาเบาเดี๋ยวไม่ได้ ขึ้นเรือนะขึ้นเรือเลย
ไปแล้ว
เอ้ย อย่าเบ้าเยอะสิ
ก็ดีแหละ
ไอ้ที่ท้องรอ
ได้มาตะกอคาปากสาม
ใจงอไปเลย
งอไหม นี่ถ่ายรูปดูหน่อยที่ว่าไม่มีใครเชื่อถ้าไม่เห็นตา
ระเบิด
ระเบิด ที ระเบิดเหรอ ไหนหน้าระเบิดครับ ไม่เก่งอย่ามา
แปดสิบปอนด์เจ็บร้อยยี่ยังขาด
โตยี่กันตัวดีน้ำ
ตกขาว
ว่าตัวดีน้ำ
ตัวดีดน้ำเนี่ย
โอ้
เอาละครับ <laughs> สายลีดแปดสิบปอนด์ระเบิดแล้วครับผมณจุดจุดนี้
ได้คลิปไม่รู้
สงสัยต้องซ้อนสองซะละมั้ง
ร้อยร้อยสิบเลย สิบร้อยสิบเลย
น้าไต่ถักเกลียวม้วน ครับสำหรับตัวนี้ครับเป็นตัวที่สี่ครับแต้มที่สี่แต่ไม่ได้อัดคลิปนะครับตอนที่ว่าปรากฏนะครับ เพราะอากาศร้อนมากครับโทรศัพท์จะน็อกครับ ครับผมแต้มสี่แล้วครับ
จัดไปครับ
โอเคครับเจอกันครับ
ครับผมทีมงาน
เมียหน่ายฟิชชิ่ง
เมียหน่ายฟิชชิ่งครับ
วันที่สิบสามครับผม นี่ครับ
เข้าท่อต่อแหละ
ขอเลื่อนนะครับ เบิร์ดเบิร์ดอย่าดึงมากอย่าดึงมากเดี๋ยวแม่งขาด ลงเรือครับลงเรือ ปิดทริปดีตัวปิดทริปดี
โอเคครับ โอเคครับผม ตัวที่ห้าเรามานะครับ เช่นเคยครับ ไม่ได้อัดคลิปอีตอนปลาดึงนะครับ ไซส์ห้าครับตัวนี้ได้อยู่
นี่ครับผมทีมงาน
สวยๆครับผม
เมียหน่ายฟิชชิ่ง
ครับผมมีนายฟิชชิ่งครับ นะเดี๋ยวยกยกถ่ายหน่อย เก็บภาพที่สวย
อ่าเก็บข้อมูลก่อน
<laughs> แต่แดดอย่างนี้ผมไม่ได้ตั้งกล้องอัดเลย โทรศัพท์จะแห้งก่อน โอ้ใหญ่สุดแล้วมั้งเนี่ยโทฟี่แล้วเนี่ย
ปี้ป่ะ
โอ
ปลดล็อกเลยครั้บ
ปลดล็อกแล้วครับผม
ใจดีใจดีใจ
โอเคครับผม ย้อนย้อน โอ้โหเลือด โอเคครับ
โหเลือด
สวยๆครับ พี่โอมจกเหงือกมันดิ
พี่ไปจกเหงือกมันเหรอ
สำหรับทริปนี้นะครับ เป็นผลที่น่าพอใจนะครับสำหรับ ปลาเขื่อนนฤบดินทร์จินดานะครับ หรือเขื่อนห้วยสมองนะครับ เอาครับผม ฝากผลงานด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเจอกันอีกทีนะครับ คลิปนี้ ฝากผลงานด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
One, two, three, come on! Come on, come on.